ถ้าทุกถ้ากลุ่มทุกองค์กรเนี่ยนะ
ครับ
นัดวันเวลานอนเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าพร้อมกันสองแสนก็ไปแล้ว
ครับ ก็
นะครับ
ก็อันนี้พอนั่นเสร็จก็ก็ดีนะครับ พอเสร็จจากธุระของทาง สิบสาม สยามไทยที่วันนั้นเรื่องเรื่องดินแดนก็
ครับ
ตอนนี้เราก็ลงทางใต้
อาจารย์ทางใต้
วันวันที่ ยี่สิบสอง ก็วันรุ่งขึ้น
แล้วที่ก่อนจะลงใต้อาจารย์สังเกตไหม
ลง
ปฏิกิริยาต้องยอมรับนะ
อืม
ว่าการเคลื่อนไหวของของพวกเราอยู่ตรงนี้นี่ แสดงว่ารัฐบาลของฮุนเซนนี่ต้องต้องเชียร์เขาว่า
อืม
หน่วยข่าวมอนิเตอร์ข่าวกรองเขานี่ทันสมัยนะ
อืม ครับ
เขาโต้เลยนะ <laughs> เขาว่ากลุ่มพวกเราว่าไอ้กลุ่มมันเลยนะกลุ่มข้างชาติ
อ่าอ่าอ่า
<laughs> ฮุนเซนฮุนเซน
ก็ อ่าคุณเซนเขาก็คงผมว่าไอ้นี่ครับมันดีครับมันแสดงถึงบทบาทของประชาชน
ใช
วัน่นี้เนี่ยคุณเซนเขาไม่ได้กังวลเรื่องรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเพื่อไทยหรือรัฐบาลประชาธิปัตย์
ไม่ ไม่ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าเขาเขากังวลกับการเคลื่อนไหวของประชาชนใช่ใช่ผมว่าอันนี้ถึง
กังวลพวกเรานี่แหละ ครับ
บอกว่าไอ้การจะสร้างวุฒิภาวะทางการเมืองเนี่ยเอ่อมันต้องใช้ประชาชนและการความหลากหลายก็ไม่เป็นไรครับมันก็เหมือนดอกไม้หลากสีในแจกัน
ใช่ถูกถูก
มันก็จะยิ่งทำให้สวย
ครับ
เพราะนั้นเราเสร็จปั๊บเราก็ลง
ลงใต้
ลงทางใต้นะครับก็ไปที่สุราษฎร์ในวันที่ยี่สิบสองเลย แล้วก็ไปคุยกับทางด้านโน้นก็น่าสนใจอีกคนที่จัดเนี่ยคนก็มาสัก
อืม
สามสิบสี่สิบ คนก็ไม่เยอะมากแต่ว่าแต่กำลังดี
กำลังดีแหละกำลังดีแหละ
สามสิบสี่สิบ คนเนี่ยแต่เป็น
อ่า
สามสิบสี่สิบ คนที่มีทั้งเหลืองทั้งแดงและเหลืองและแดงแล้วก็มาจับมือกันนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะได้เห็นใน
ที่คุณภาพ เรื่อง
ในตัวไอ้ Facebook เราก็ถ่ายรูปมาเพราะว่าอันนี้มันเป็นม็อบที่ค่อนข้างพิเศษถึงมันไม่ใหญ่นะท่านสว
เออมันน่ารักนะ ใช่ใช่
แต่ว่ามันมีทั้งสีเหลืองสีแดงสีฟ้าหลากสีแล้วก็มีประเภทที่ไม่เอาสีไม่เอาทั้งแดงไม่เอาทั้งเหลือง
นี่ นี่ นี่อาจารย์คิดเหมือนผมไหมผมผมเนี่ยนะ
ครับ
ผมคิดว่าผมมี ที่เวลาเดินขบวนนี่ มันติดมาจากสมัยนักเป็นนักเรียน
ครับ
สมัยติดมาจากเป็นนักศึกษาเพราะว่าคนที่เดินขบวนส่วนใหญ่นี่นะครับถ้ารู้ข้อมูลดีจิตสำนึกไม่ต่างกันหรอก
ครับ ใช่ใช่
วันนี้เสื้อแดงไปเล่าให้ฟังสิโอ๊ยเราถูกปล้นทรัพยากรนะ
ใช่ใช่
เขาโกรธยิ่งกว่าเรานะ
ใช่ถูกต้องครับแล้วนี่นี่ไปไปมามาแดงกับเหลืองก็เลยมาคุยกันจับไม้จับมือกันเพราะว่าอ้าวบอกว่าไอ้นี่มันสมบัติของเราถ้าสมมุติอยู่ในกระเป๋าเราเนี่ยเราจะมีเงินเป็นล้านๆในกระเป๋า
ใช่ปัญหาเหมือนกัน ใช่ ครับ
อ้าว ไอ้ที่ถูกปล้นมันไม่ใช่เหลืองถูกปล้นนะนั่นแดงก็ถูกปล้นสีฟ้าก็ถูกปล้นใครก็ปล้นแล้วใครก็ใครเป็นคนปล้นก็นักการเมืองกันในทุนการเมืองที่พูดถึง
ใช่ เออ
แล้วที่สำคัญก็คือไม่ใช่พรรคแค่พรรคเพื่อไทยเท่านั้นที่ปล้นไปพรรคอื่นจริงๆมันก็ปล้น
ใช่ เกือบ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถึงเราเราเลยเล่นแรง
ถ้าจะบอกว่าเกือบทุกพรรคกันแหละ
<laughs> ใช่ครับทุกพรรคที่มีอำนาจ
ที่มีอำนาจที่มีสส
คืออันนี้ถ้าพูดใครจะว่าแรงก็แรงแต่สำหรับผมเนี่ยผมผมบอกเลยว่านักการเมืองเนี่ยถ้าพูดชัดๆเนี่ยก็คือโจรปล้นประชาชนนะ
ใช่
แล้วใครก็ตามขึ้นมามีอำนาจก็ปล้นประชาชนเหมือนกัน และกลายเป็นว่าทำให้พรรคการเมืองเนี่ยมันกลายเป็นซ่องโจร
ชุ ชุมชน
ชุเป็นเป็นซุ้มโจรหรือซ่องโจร
อ่า ชุมชน
แล้วก็พรรคนักการเมืองต่างพรรคก็เลยก็คือโจรต่างซ่องเท่านั้นเองอะ
ใช่
พอถึงเวลาปั๊บใครขึ้นมามีอำนาจมันปล้นประชาชนเหมือนกัน
ถูก
แล้วไปวันนั้นก็ดีนะครับเอ่อสามสิบสี่สิบคนที่สุราษฎร์เนี่ย
ครับ
เราก็มันก็เป็นรีสอร์ทเล็กๆก็นั่งคุยกันก็มี ทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองแล้วเขาก็มาจับไม้จับมือคนที่นั่นเขาเขาน่ารักอยู่อย่างก็คือจริงๆเขาเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วหลายคน่แล้วก็บางทีก็ไม่คุยกัน
<laughs> ใช แต่ก่อนก็เดินขบวนด้วยกันนั่นแหละ <chuckles>
อ่ะเคยคุยกันแล้วก็ไม่ค่อยคุยกันเพราะว่ามันมันขัดกันเรื่องการเมืองแต่พอเราไปเสร็จปั๊บเราเชื่อมเขากลับมา
ครับ อ๋อ จับมือกัน
เขาบอกเขาจับมือกันเขาบอกแท้จริงแล้วเอออันนี้ถูกอันนี้คือทางที่จะไปอันนี้คือทางเลือกที่สามที่ไม่ใช่ทั้งทางทักษิณและก็ศัตรูทักษิณแต่ว่าเป็นทางทางใหม่เลย
กินข้าวด้วยกัน ครับ อ่า ครับ
แล้วก็ พอเราเสร็จปั๊บ วันรุ่งขึ้นเราก็ไปที่นครศรีธรรมราชก็ก่อนไปแจกหนังสือแต่ก่อนจะแจกหนังสือก็เอาเอาฤกษ์เอาชัยก็ไปกราบพระพระวัดวัดมหาธาตุอะฮะ
ครับ อ๋อ
อ่าวัดวัดแต่ที่ที่อยู่กลางวัดเป็นวัดศักดิ์สิทธิ์ของ
ครับ ครับ
ของทาง
คู่วัด คู่บ้านคู่เมือง
อ่าวัดคู่บ้านคู่เมืองแล้วเราก็หลังจากนั้นก็ไปแจกให้ชาวบ้านชาวช่องซึ่งเขาการตอบรับดีมากๆแล้วก็พอเสร็จปั๊บเมื่อวานเราก็กลับมา
ครับ อืม
กลับมาก็ทักทาย แฟนคลับของสหสวรรษ
ครับ
ที่ปากน้ำชุมพรกลายเป็นว่ากลายเป็นแฟนคลับของท่าน
อ๋อ <laughs>
<laughs> เรื่องไปพบผมเลยถือโอกาสอันนี้ครับทางอันนี้คือเป็นป้าชื่อป้ารุ่งจิตอะไรเนี่ยอยู่ที่ทางทางปากน้ำชุมพรเขาบอกว่าเนี่ยฝากมาถึงท่านสวสมบูรณ์แล้วก็พี่ชัยวัฒน์สินสุวงศ์เขาบอกเนี่ยเขาได้หาชื่อรายชื่อและแนวร่วมคนไทยรักชาติรักษาแผ่นดิน
เหรอ นะครับ ครับ ครับ อ๋อ
ในวงเล็บขอคืนเขาพระวิหารเขาก็ส่งรายชื่อมาอีกหลายท่านเนี่ยผมถือโอกาสมอบให้ท่าน
ครับ อ๋อขอบคุณอาจารย์นะครับ ขอบคุณเลยนะครับ
และที่น่ารักก็คือแต่ละคนเนี่ยบางคนเขาก็ให้เงินมาคนละยี่สิบสามสิบ
อ๋อ <chuckles>
คือเงินมันมันไม่ได้เป็นเงินจำนวนมากอะแต่ผมว่ามันเป็นเงินที่มีความหมายมาก
ใช่ มีค่ามากนะท่าน
เพราะว่าหลายคนเนี่ยท่านสวเขาไม่ได้มีเงินมีทองเขาไม่ได้มีฐานะขนาดนั้น
ครับ พวก พวกเราเดินขบวนเงินหมดแล้ว
ใช่ฮะ
หมดแล้ว
และและไอ้ยี่สิบบาทเนี่ยสำหรับสำหรับคนหลายๆคนมันก็มีความหมายมากแล้ว
เออ ครับ
เป็นคนที่บางคนก็ไม่ได้ไม่ได้มีฐานะไม่ได้มีทุนรอน
ครับ
เขาก็เต็มใจ
อะ อันนี้เป็นเงินจากพี่น้องเลยใช่ไหมเนี่ย
แล้วก็เอามาให้ ใช่ครับแล้วนี่ครับผมก็ฝากให้เนี่ยครับที่ที่มาเขียนตามเนี้ยเขาให้มายี่สิบสามสิบบาทอะไรเนี่ยครับ
ครับ เนาะ อ๋อ อ๋อ เขียนเขียนมาด้วย
แต่น่ารักมากและอันเนี้ยผมว่าอันเนี้ยมันดีกว่าได้เงินเป็นเงินหมื่นเงินแสนจากจาก
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เขา เขาเอ่ยชื่อท่านหน่อยนะ
จาก ครับ
นิดหน่อยนะครับ
ครับ
นายปิยะเวียนสาว ยี่สิบบาท
อืม
เด็กชายปรัชญาเวียนสาว ยี่สิบบาท ประนอมศรีปาน ยี่สิบ นายวชิรวิทย์ ทิติ มหา อริยสุข ยี่สิบบาท และก็นางสาวกฤษณาสุวรรณวัฒน์ นะครับ อยู่ชุมพรนะครับร้อยบาท
ครับ
แล้วก็นางรจนา นามสกุลฉิมฉิมโหมดนะครับยี่สิบบาทอยู่นี้อยู่ตำบลปากน้ำก็นางหนูสวย
ครับ ครับ นี่ก็
พระจุไรนะครับพระจุโล ยี่สิบบาท อันนี้ก็อยู่ปากน้ำชุมพร
ครับ
ก็ขอบพระคุณนะครับได้รับแล้ว
แล้วนี่ก็ครับ ครับแล้วก็
นี่เป็นเงินกู้บ้านกู้เมือง
เงินกู้บ้านกู้เมืองอันนี้ต้องถือว่าเป็นเงินโชคดีอะครับเป็นเงิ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 นนำโชคละเพราะว่าเอ่อเอ่อมันมันมาจากน้ำจิตน้ำใจของของประชาชน
ครับ โชคดีครับ อืม ครับ
นะครับ แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวพอต้นสัปดาห์หน้าก็จะไปก็ท่านเมื่อกี้ที่ได้พูดถึงหลวงพ่อวินัยหลวงพ่อปฏิจจะ
ครับ
ก็จะขอรบกวนท่านไปทางระยอง
อ๋อได้เลยท่านเป็นเจ้าภาพเลย
อ่าก็จะไปทางด้านโน้นอ่าก็สวนโมกตะวันออกแล้วไปพบลูกศิษย์ลูกหาเพื่อจะขยายเครือข่ายนะครับแล้วก็มีญาติพี่น้อง
ครับ ครับ
ที่ทางระยองก็ซึ่งเราก็ส่งเอกสารไปให้ก็ก็คงจะมารวมกัน
ครับ
แล้วเสร็จเสร็จเสร็จแล้วก็คงรบกวนเมื่อกี้นี้เห็นอาจารย์สมชาย <laughs> มาก็จะขอรบกวนขึ้นไปทางเหนือ
อาอาจารย์ชา อ่า
ก็โดยพระอาจารย์สมชายนี่ท่านตอนตำแหน่งสุดท้ายท่านเป็นอดีตเป็นอะไรนะรองเลขาธิการของคุรุสภาท่านก็รู้จักครูบาอาจารย์เยอะ
นะครับ อ๋อ
ผอ.
ปัจจุบันนี่
โรงเรียนอะไรท่านรู้จักเยอะมาก
ปัจจุบันทราบไหมท่านเป็น ท่านเป็นประธาน เขตพื้นที่การศึกษา
อ๋อเหรอครับอ๋อครับ
แต่คนคนเดียวเนี่ยเป็นเป็นสองเขตพื้นที่
เป็นอะไร อ๋อสองครับ
มีพิเศษอยู่คนเดียวในประเทศไทย
อ่าอ่า ครับท่านท่านเป็นคนที่คนในวงการศึกษายอมรับนับถือก็ก็อาจจะขอรบกวนท่านนิดหนึ่งเพื่อเพื่อจะได้ไปทางภาคเหนือภาคเหนือตอนล่างอะไรเนี่ยแล้วก็ถัดไปต้นเดือนกุมภาเนี่ยเรากะว่าโอ้โหตอนนั้นคงจะเหนื่อยเลยนี่ก็จะไปทางอีสานก็ที่อะไรนะครับท่าน
ครับ
กำนันเจตจำรูนเนี่ยที่ ก็จะพาเราไปพบกับทาง กลุ่มเสื้อแดงบ้างจะได้จะได้ให้เขาทราบเพราะตอนนี้เสื้อแดงเขาก็เสื้อแดงเขาก็ชอบแนวคิดเราเพราะว่า
อ๋อ เออดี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  ใช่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 
เขาไม่ได้เห็นว่าเราเป็นศัตรูความจริงก็
ว่าและยิ่งอาจารย์ไปบรรยายเรื่องน้ำมันเรื่องปราสาทพระวิหารนี่
อะไรพวกนี้ให้เขาเห็น
คนไทยรักชาติมากนะ
ใช่ครับใช่ครับแล้วผมว่าผมว่าตรงเนี้ยที่สิบสามสยามไทยกับศาสวัตเนี่ยผมว่ามาในทางเดียวกันก็คือว่ามันเป็นแนวทางที่มันเริ่มสลัดสลัดความเป็นสีอะความเป็นตัวตนออกแล้วก็เอาผลประโยชน์ของประชาชนคนไทยเป็นหลักนะครับ
ครับ ครับ ถูก ของชาติเป็นหลัก ครับของชาติเป็นหลัก
ก็ทัวร์อีสานแล้วก็เราก็วนกลับมาพอเราเสร็จต้นเดือนกุมภาก็จะวนกลับมาปักหลักที่สี่แยกคอกวัวอีกทีเรากะว่าทำเดือนละครั้งนะฮะท่านสวก็คือเดือนเดือนมกราเราทำไปแล้ววันที่สิบเก้าใช่ไหมฮะ
อ๋อ อ๋อ เป็นเป็นสัญลักษณ์สัญลักษณ์ครับ
แล้วก็กุมภาก็สิบหกกุมภาแล้วเดี๋ยวก็ประมาณกลางกลางเดือนมีนาก็จะจัดอีกครั้งหนึ่งมีนาแล้วก็หลังสงกรานต์เมษาก็หลังสงกรานต์อีกสักทีหนึ่งแล้วก็แล้วก็พฤษภาก็หวังว่า
เนาะ เว้น เว้น เว้นเว้น
อาจอาจจะปิดปิดเกมได้
เว้นแต่รัฐบาลใจก่อน
<laughs> ใช่
เอาเราเราพาพี่น้องดู
ครับ
ถ่ายภาพถ่ายอะไรต่างๆที่อาจารย์ไป
เออ ครับ
ทำกิจกรรมมาดีไหม
ดีครับดีครับดีครับ
นะครับดู วี ดี อาร์ สักครู่นะครับ
ครับ วันนี้รัฐบาล กำลังจะเอาอู่ตะเภาไปหยิบยื่นให้กับอเมริกา อเมริกาอยากได้ไหมครับ อยากได้เพราะอะไร เพราะอันนั้นมันจะเหมือนกับมีดเล่มเล็กๆเอาไว้จ่อคอหอยจีน วันนี้อเมริกากลัวใครมากที่สุดครับในโลก กลัวจีน เพราะฉะนั้น ถ้าได้อูตะเภาไปนี่คือ อาวุธที่ฟ้าประทานให้กับอเมริกา ผมถามอีกด้านหนึ่ง ท่านคิดว่า สีจิ้นผิงประเทศจีนปลื้มไหมครับ ไม่ปลื้ม ท้ายสุด นี่แหละครับอูตะเภานี่แหละ มันจะกลายเป็นชนวน ที่จะเปลี่ยน ประเทศไทยจากการเป็นชุมทางเศรษฐกิจโลก กลายมาเป็นสมรภูมิเลือด ของอภิมหา อภิมหาอำนาจรบกับอภิมหาอำนาจ แต่ถามว่ารัฐบาลมันทำไหม รัฐบาลนี้มันจะทำมันทำเพราะอะไร เพราะต้องการเอาใจ อเมริกา ทำไมถึงต้องการเอาใจอเมริกาเพราะว่า กลัวอะไรถ้าคุณเป็นรัฐบาลทักษิณยิ่งลักษณ์ทักษิณท่านกลัวอะไร ท่านกลัวสสเหรอ อำนาจนิติบัญญัติเหรอ ไม่กลัวท่านยึดสภาหมดแล้ว อำนาจบริหารก็อยู่ในมือท่านหมดแล้ว ท่านกลัวม็อบ พันธมิตรหรือเปล่า ไม่กลัว พันธมิตรออกมาได้ห้าหมื่นท่านก็เอานปชออกมาแสนหนึ่งถ้าพันธมิตรออกมาได้แสนหนึ่งท่านก็เอานปชออกได้สองแสนท่านก็ไม่กลัว ท่านกลัวนายทุนพรรคเหรอ ไอ้เศรษฐีเก่าหรือว่าที่เรียกว่าทุนอำมาตย์มีเท่าไหร่ ท่านทุนอำมหิตท่านมีมากกว่านั้นทุนโสมมมีเท่าไหร่ทุนสามานก็มีมากกว่ามากกว่าเท่านั้นท่านไม่ถึงกลัวเรื่องเงินท่านก็ไม่แพ้ท่านกลัวอยู่อย่างเดียวคือการปฏิวัติรัฐประหาร โดยทหารเพราะฉะนั้นท่านต้องเอาทหารให้อยู่ถ้าท่านเอาทหารไม่อยู่ท่านก็ต้องไปเอาคนที่ทหารเขาเกรงใจ ถ้าท่านกลัวการปฏิวัติท่านก็ต้องหาวิธีเบรกการปฏิวัติถ้าท่านจะเบรกการปฏิวัติ ถ้าท่าน ขึ้นสูงไม่ได้ท่านก็ต้องไปที่ ถนนวิทยุ สถานทูตอเมริกาเพราะ อเมริกาคือผู้มีอุปการะคุณของกองทัพไทย อาวุธยุทโธปกรณ์การอบรมทั้งหลายจากอเมริกาทั้งนั้นตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่สองเป็นต้นมากองทัพไทยนี่ถูกสร้างด้วยรัฐกองทัพอเมริกาและรัฐบาลอเมริกา เพราะฉะนั้น เอาไว้ อเมริกามาเป็นพวกโดยการหยิบยื่น อู่ตะเภาให้ เพื่อที่อเมริกาถ้าทหารคิดจะปฏิวัติก็จะได้ตีมือทหาร เพราะว่าทหารเกรงใจ เกรงใจถนนวิทยุ ถามว่าการกระทำอย่างนี้ นี่มันสิ่งดีงามหรือสิ่งที่ชั่วช้าเลวทราม เป็นสิ่งที่ชั่วช้าเลวทรามที่สุดเท่าที่เราจะนึกออก เพราะอันนี้คือการชักศึกเข้าบ้าน อันนี้ทำทั้งหมดเพื่อความมั่นคงของตัวเอง วันนี้รัฐบาลกำลัง เอา ความมั่นคงในชีวิต และทรัพย์สิน ของคนไทยหกสิบห้าล้านคน ไปแลกกับความมั่นคงของเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของน้องสาวตัวเอง อย่างนี้ชั่วไม่ชั่ว แฟนคลับประชาธิปัตย์ก็เฮ บอกเห็นไหมวะ ยิ่งลักษณ์ทักษิณมันชั่ว แต่ก่อนที่เราจะดีใจแท้จริงก่อนหน้านั้น กสิทธิ์พิรมกลัวว่ายิ่งลักษณ์